เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนที่เจ๋นัดไว้นั้นคือใคร สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจ๊เอ๋อยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ หลายๆคนนะคะจะทราบกันดีว่าจังหวัดพังงาเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะคะ เกาะปันหยีเขาตะปูหรือว่าลำธารอะไรต่างๆ มากมายนะคะ แต่วันนี้นะคะเจ๊เอ๋เลือกมาที่นี่ค่ะ ก็คือ Memory Beach นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น จุดแลนด์มาร์คของตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ หรือว่าบริเวณโซนเขาหลักนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็ถูกเรียกได้ว่าเป็น surf town นะคะ ที่ให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะ ได้มาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ และวันนี้นะคะเจ๊เอ๋ก็ได้นัดเพื่อนไว้หนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเพื่อนที่เจ๊เอ๋นัดไว้นั้นคือใครตามเจ๊เอ๋มาเลยค่ะ หาด Memory Beach นะคะอยู่ที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ จากเมืองเขาหลักนะคะ ขับรถตามถนนสายหลัก หรือว่าถนนเพชรเกษมนะคะ ให้สังเกตด้านซ้ายมือค่ะ จะเห็นป้าย Memory Beach Bar นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาแค่นิดเดียวนะคะ ก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับวิวป่าสน และก็ต้นไม้ทั้งสองข้างทางค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ สำหรับกิจกรรมต่างๆของชายหาด Memory Beach หรือที่ถูกเรียกว่าเป็น Surf Town นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่น่าสนใจก็เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะหลั่งไหลเข้ามามาก เพราะมีการแข่งขันการเล่นเซิร์ฟระดับประเทศนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีจุดบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจในการเล่นเซิร์ฟแต่ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถมาเช่าหรือว่ามาติดต่อสอบถามได้ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ใจดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊ก็เดินมาถึงหน้าหาดแล้วนะคะ แล้วก็หาดกว้างมากๆ เดี๋ยวกำลังจะพาไปหาเพื่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ข้างหลังก็มีนักท่องเที่ยวเล่นเซิร์ฟอยู่เต็มเลยนะคะ ก็จะต้องมีเพื่อนเจ๊เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปตามหาเพื่อนของเจ๊กันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ เราเจอเพื่อนเราแล้วนะคะ <laughs> กำลังลากเซิร์ฟขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้ เป็นไงบ้างอาม หาอยู่ตั้งนานด้วยเมื่อกี้เดินมาจากตรงนู้นเลยทำอะไรจ้าไหนเล่า
ตอนนี้กำลังเล่นเซิร์ฟอยู่นะครับผมเนี่ยด้านหลังก็มีวิวสวยงามมากเลยครับ
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเล่นอยู่นานหรือยังอะ
ก็มาเล่นสักพักแล้วครับ
แล้วสำหรับเซิร์ฟเนี่ย ก็คือไปเช่ามาหรือว่ายังไง
เซิร์ฟเนี่ยครับจะมีบริการให้กับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับ
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาเช่าหรือว่าบริการตรงนี้เขามีสอนด้วยนี่ใช่ปะเห็นว่ามาเรียนอยู่
ใช่ใช่ ใช่มาเรียนอยู่
เราก็เจอเพื่อนของเราแล้วมีเพื่อนเที่ยวแล้ววันนี้นะคะ ด้านหลังก็กำลังคึกคักเลยนะคะ เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยว และนี่นะคะก็คือ Memory Beach ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาหลัก Elephant Home นะคะ หรือว่าปางช้างนั่นเองค่ะ
ครับ
กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้าง
กิจกรรมที่นี่ก็จะมี การให้อาหารช้างแล้วก็อาบน้ำช้าง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยดีกว่าค่ะ ปางช้างเขาหลัก Elephant Home นะคะ ก็อยู่ในละแวกเดียวกัน หรือว่าอยู่ในเส้นทางเดียวกันกับ Memory Beach ค่ะ จะสังเกตเห็นน้องช้างนะคะ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่หลายเชือกนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆของปางช้างเขาหลัก Elephant Home นะคะ นักท่องเที่ยวสามารถซื้อคูปองเพื่อเข้าชมน้องช้างค่ะ แล้วก็มีอาหารสำหรับป้อนให้น้องช้างนะคะ อาหารที่ว่านี่ก็จะเป็นกล้วยกับอ้อยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถอาบน้ำให้น้องช้างได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสุขใจแล้วก็มีความสุขทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็น้องช้างแน่นอนค่ะ วันนี้เต๋ก็จะพาทุกคนมาชมที่หาดเขาสะบ้าแห่งนี้ค่ะ ทำไมถึงชื่อหาดเขาสะบ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ นี่เหมาะสำหรับ วันพักผ่อนนะคะ สบายๆรีแลกซ์นะคะ อยากจะมาแบบอยู่เงียบๆสงบๆคนเดียวหรือว่ามากับครอบครัว ทำไมถึงได้เรียกว่า หาดสะบ้า ลักษณะนะคะก็จะเป็นวงรีแบนๆนะคะ ผิวเรียบๆคล้ายลูกสะบ้า ชายหาดเขาสะบ้านะคะ อยู่ระหว่างหาดปากวีบและแหลมปะการังค่ะ อยู่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ ชายหาดเขาสะบ้าเป็นชายหาดลับแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามค่ะ ทั้งชายหาดและก็ก้อนหินที่มีลักษณะแปลกตาค่ะ เป็นชายหาดที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ด้านบนชายหาดก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นภูเขาเล็กๆค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ชายหาดก็จะเป็นหาดทรายสลับกับกลุ่มหินที่สุดแปลกค่ะ หินดังกล่าวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนหินผิวเรียบค่ะ ทรงแบนรีวางอยู่บนแนวบนชายหาดยาวเลยค่ะ ปัจจุบันก็ยังเป็นจุดเช็คอินค่ะ แล้วก็ยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมมานอนอาบแดด แล้วก็มีจุดให้บริการเครื่องดื่มสำหรับนักท่องเที่ยวที่มารอชมพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาในช่วงสุดท้ายของ One Day Trip คึกคักแลนด์แดนมหัศจรรย์แล้วนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวโซนเขาหลัก หรือว่าตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ เจ๋ก็ขอแนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ 3 ที่ที่เจ๋ได้แนะนำไปก็ไม่ว่าจะเป็น Memory Beach นะคะ หรือว่าปางช้างเขาหลัก Elephant Home แล้วก็ที่นี่นะคะ หาดเขาสะบ้าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ด้านหลังของเจ๊เอนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊เอขอตัวไปชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะคะ บ๊ายบาย